Pixelmon New Gen เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน สังคมดี กิจกรรมเด่น และก็ยังมีระบบต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบบอสโลก ระบบสุ่มกาชา แล้วก็ยังมี stadium อีกด้วย เป็นไงล่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิป
เฟรนคราฟ Official
ชิว
อ้วน อ้วนตักอ่ะอ้วนตัวอ้วนตักอ่ะ
อย่างนี้ชิลแล้วดิ
ตัว
จริง
ตัวอ้วนตักไอ้ยังไม่ 80
<laughs> ตัวอ้วนตัก
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเข้าได้เราอย่างนี้เราซัดยาวเลย
เหี้ย หืม
เออซัดยาวเลยดีกว่า
จริง โบะโอ้โห
โอ้ยเวลขึ้นเอาขึ้นเอาอะ
มีใครรู้บ้างครับเพิ่งรู้ครับเมื่อ
โอ้ยเม็ดเดียวแตกเม็ดเดียวแตกมาดิ
โห
หืมเวลขึ้นแบบชิวๆอ่ะก็อดอาเซ อ๋อ คือเขาไม่เคยเห็นก็อดอาเซอุดตัว
อืม
ใช่เหรอพี่
นี่ไง
เย
โหด็ละ
ดตึงไหมอ่ะ
เย้ตึงไง
เวล 69 แล้ว
ไม่มีใครมีไงในเซิร์ฟอะไรเงี้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เกินตึงเกิน
โหดเกินมันเท่าไหร่ล่ะครับตัวนี้ก็ยังไม่รู้เลย
<laughs> เฮ้ยแต่คนนั้นมันเหมือนมันมีตัวอะไรไม่รู้ว่ะพี่ เห็นมันบอกอ่ะ
เนี่ย
ตัวซื้อ 1 ล้านบาทอ่ะพี่
ลิงก็เปล่า
ฉายาเทพทู
ใช่
โอ้ยตัวละล้านเลยเหรอ
ใช่มันมีตัวละล้านอ่ะให้มันโชว์ดิให้มันโชว์อะไรเงี้ย
อุ้ย ราคาใช้ได้เลย
เนี่ยกูมีก๊อตเซอร์เนอัสด้วย
ก็จักรพรรดิหรือเปล่า
ก็จักรพันธ์
ก๊อตปีศาจ
ก็จิหรือเปล่า
<laughs>
ก๊อตอาเซ
เว้ย
ก๊อตไวเวทัล อ๋อมันมีก๊อตหลายตัวมีแต่ก๊อตอ๋อคำว่าก๊อตนี่มันโปเกมอนก๊อตเนี่ยคือแบบโปเกมอนที่แบบแพง
ก็คือนักร้องไงจักรพันธ์เนี่ย
โอเคใช่
<laughs> โอ้เจ็ด
มีที่ถาม VIP
โอ้โซนฟาร์ม
เอฟเฟก
VIP อะ
อยากเห็นตัวละ1 ล้านทีนี้เขาจะโชว์ไหม <laughs> ไม่ได้เหมือนกับคนนี้มันมีอยู่นะ
คนนี้เหรอ
ไอปีกแดงผมพอละผมเอาคาร์บิคอนผมมาแบบโย่หน่อยนะ
ใช่
อ๋อ
ใช่คนนี้เขาโชว์ผมอยู่อ่ะ
พ่อตายเลย
แต่ แต่ราคาตัวละแสนอ๋อตัวกลัวตัวละแสนมันมีตัวละถึง1
อืม
ล้านเหรอกูถามหน่อยใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าเห็นมันมีอ่ะเห็นเขาบอกอ่ะ เฮ้ยตาหูตายเอาตายเอาเลยวะ
โอ้ยมีบอสด้วยเหรอ มีบอสเกิดอะ
เนี่ยสู้กับบอสอยู่เนี่ยตายเอาตายเอาเลยเนี่ย
ไอ้จ่า
ใช่
จริงเอ้ย
โหตาย
โอ้ยจ่า เอ้ยรอบๆมันมีที่ฟาร์มอะไรอีกไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
ไอ้คาร์บิคอนมันเป็นมัน
ตัวผมแพงเพราะบวกสี่นี่คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะพี่เนี่ยพี่ดูมันดีเหมือนเป็นเทนเลยอ่ะ
ไหน
เย็ดเย็ดดูดิ เอาไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้โห
ไปไหนแล้วอ่ะ
แต่กูเห็นมันแปลงร่างอยู่นะเมื่อกี้
เนี่ยเย็ดเชี่ย
เฮ้ยเชื่อมันเรืองแสงแล้วจ้า
โคตรเท่อ่ะ
เอาพี่บอมคาร์บิคอนเป็นดอร์มอลเหรอพี่
เชี่ย โห
ฮะ
คาร์บิคอนเป็นดอร์มอลเหรอพี่
คืออะไรวะ
ไอ้ไอ้ธาตุมันอะ
normal เหรอ
เฟี้ยว
อ้าวเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ normal มันเป็น normal
โย่โหดอร์มอลที่โหดมาก
หืม เปรงเปรง
เยอะเกินบอกเลยเทพกูเซิร์ฟมีโคตรเยอะสายเติมก็อยู่ได้สายฟรีอยู่สบายครับผมอย่า
โคตรเท่อ่ะ จริง เฮ้ย
เย้
ลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับนั่นแหละ
เย็ดพิกเซลมันซีโร่อุ้ย
ใช่เซิร์ฟเวอร์นี่สุดมันมาก
เอ้ย เอ้ยคาร์บิคอนโคตรเฟี้ยวอะดูดิ
เฟี้ยวจริง
เยอะเยอะ โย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 
โห
แล้วตัวเลยอ๋อมันมีจุดฟาร์มเวล VIP เนี่ยบางคนก็ไม่สามารถเข้ามาได้ครับผมก็สามารถมาดูพวกผมได้นะ
ใช่แล้วเฮ้ย
ไม่มันต้องเติมวะ
ใช่ใช่มันต้องเติมเป็น VIP ก่อนถึงจะเข้ามาได้
ไม่กี่บาทเองนะเอาจริงๆถูกมากอะ
ใช่ใช่แต่ยังไม่ได้ไปรีวิวเว็บให้เขาดูเลยดิ
<laughs>
ใช่
แต่ก็เราก็รีวิวไปแล้วไม่ใช่หรอ
รีวิวไปแล้ว
EP แรกเลยใช่ก็อย่าลืมกลับไปดู
ชึบ
EP แรกๆด้วยนะทุกคนนะ
อุ้ยอุ้ย อ๋อมีคนตีอยู่นี่ว่ะ
อ๋อมันแบ่งมันมีแบ่งแบบอันนี้ด้วยนะที่ฟาร์ม VIP อ่ะแบบว่าเราสามารถฟาร์ม EV หรือว่าอะไรได้อ่ะ
เฮ้ยมีคนอะไรนะ
อืม
อันนี้คอยคิงฟาร์มปลากิจกรรมโอ้ยมันมีกิจกรรมตรงนี้ด้วยว่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อนี่ไงเนี่ยมันมีกิจกรรมแลกหินนู่นหินนี่ด้วยเว้ย
อืม
เห็นเมกาอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
เออเนี่ยใน VIP อย่างเดียวนะแล้วตรงนี้ก็แบบเป็นฟาร์มแบบ
อุ้ย
Attack อะไรเงี้ย
เอ้ยเราจะพอแค่นี้หรือเราจะต่อเลยอะ
เราต่อดีกว่าเนี่ย
ลองอะไรวะ
เนี่ย เนี่ยมันมีฟาร์ม
ลองทับไฟล์ อะไรอ่ะ
เอ้ยบินได้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ ทับไฟล์
บินได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เหรอ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ทุกคนคิดว่ามันอันนี้ปะเอ้ยอะไม่ได้อ้อยศเรามันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ รถเราไม่ได้เหรอ
เหรอ
เชิบ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
เชิบ
stop แป๊บนึงได้ปะ stop แป๊บนึง
ได้ได้อ่ะว่าไง
ได้
ว่าใครมาเคาะประตูไอ้สัตว์
<laughs>
อย่าร้อนเอาต่อเลยปะ
เอายังอีกเท่าไหร่วะอีกประมาณ6 นาทีอะ
จัดไป
เอายัง
มันจะครบ 30 นาทีละมาดิมา
ได้เลย
ใช่สามคลิปสามสองหนึ่ง ถึงไหนละ เขาบอกว่าเราทับไฟล์ไม่ได้เราไม่ใช่
ใช่ทับไฟล์ไม่ได้อ่ะ
ก็ช่างมันเถอะเราบินไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไร
<laughs>
เนี่ยกูบอกให้มันมีที่ฟาร์ม HP อะไรตรงนี้ด้วยนะเนี่ย ก็คือแบบสถานะเลือดของมึงอะไอ้ฟิล์มเลือดโปเกมอนอะ
อะไรอะ อืมให้มันเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นเหรอ
กูกับ ใช่ตรงเนี้ยดูดิก็แยกกัน
อ๋อนี่ไง defense อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
เออใช่เนี่ยแต่อันนี้มันปิด
เย็ด
อ๋อผมเข้าใจละผมว่าผม
ปรับปรุง ตรงข้างตรงเนี้ยตรงนู้นอีกเนี่ยอ่ะมันมี
มันจะได้ค่านั่นน่ะค่า
ใช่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 
speed เพิ่มผมขอดู stat ไอ้ปีกแดงของนะ
เออดูดูลองดูดู มันมี
defense ผมแดงอ่ะ เอา defense อยู่ไหนวะ
ลองหาดู
เฮ้ย
ไอแท็กโอ้ defense อยู่นู้นนู่นน่ะ
เมธา
อ๋อนั่นมัน
ใช่เหรอ
พาด
EP เดี๋ยวผมเช็คไว้หนึ่งนะมัน
อืม โห
ไม่ใช่มันเป็น defense ธรรมดาอยู่ตรงไหนดีกว่า
มัน <laughs> อยู่ตรงไหนดีกว่าเนี่ย
นี่มัน S EV speed
โอ้ย โห มันต้องเรียกเป็นแบบที่ฟาร์มเยอะแบบ
โห
มาก
ผม
จริง
ฟาร์มธรรมดาดีกว่า
เออกูรอฟาร์มธรรมดาให้เวลมันตันดีกว่าเออเนี้ยเวลมันยังไม่ตันเลยเว้ย
ตันโคตรยากอ่ะ
ไม่แต่ ผมเพิ่ม
ใช่
ของผมอ่ะ
speed เพิ่ม speed ปีกแดงหน่อยเดี๋ยว
ฮะ อืม
ปั๊บ
โยนี่ไง
อะไรเราฟาร์มแล้วมันจะแบบมันจะขึ้นของมันเองเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ บอกเลย
อย่างนี้โปเกมอนเราก็โหดขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่โหดขึ้นได้
อืม
มันโอกาสมันน้อยปะที่ขึ้น
ยังไง
ทำไมมันไม่ขึ้นเลยหรือมันต้องแบบ
มันขึ้นเนี่ยมันต้องทำอะไรสักอย่างหรือกู ต้องทำอะไรว่าเราลืมไปแล้วเนี่ย
อืมโอเค งั้นเราแบบโย่ฟาร์มไปเรื่อย
มีฝันเนี่ยของเราพัง
เฮ้ยเฮ้ยโหตีได้ตีดี
ๆปั๊บ
ตัวอะไรตีได้
โหมันวิ่งมาชนผมตลอดเลย
ก็จริงๆเราควรหาปลา กูอ่ะควรหาปลาให้พวกมึงกินเว้ยนี่กูจะตีปลาตรงนี้
อยากกินนะปลาแซลมอนอ่ะ
มันมีให้ไหมล่ะถ้ามีให้กูก็ทำให้
<laughs> อ๋อโอเค
ถ้ามีก็ทำให้
โอเค
นี่ไง
ปั๊บ
กู
ปั๊บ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 
จะตีปลาเอาอาหาร เพื่อ พวกมึงจะได้มีกินกันไงไม่ต้องไปซื้อไงเราประหยัดไงพอเพียงอะไรเงี้ย
no yes no
เยสเศรษฐกิจพอเพียงเฮ้ยสลิม
อืม
เฮ้
กด
<laughs>
ที
อะไรอะคะ
อ๋อ กดทีเหรอ
คืออะไรอะ
อ๋อเหมือน
อ๋อ
อ๋อมันต้องเช็คตรงนี้เว้ย
อ๋อ เยส
เออ อ๋อมันเช็คได้เลย ทับ EVIV ก็ได้มั้งหรือว่าไม่ได้วะ อ๋อโอ้ยบอกแล้วไม่เซิร์ฟนี่มันมีเด็กสอนด้วยนะแบบคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็แบบ
มันตีกันอยู่ จริง
น่ะคนอย่าบางคนก็เล่นไม่เป็นก็ถามคนในเซิร์ฟได้นะก็รู้อะแบบว่าเขาจะสอนนะ
เพราะ เขาจะแนะนำอ่ะคนในเซิร์ฟ
ใช่
เป็นสังคมดี
ใช่ ให้ของด้วยอุ้ย
ใช่ ไม่งั้นพวกผมไม่รวยขนาด <laughs> อย่าที่รวยแบบนี้ก็ไปไล่
<laughs> โอ้โห
ๆคำผมเอาจริงผมไม่เคยเห็นคำหยาบในเซิร์ฟนี้นะ
ของของเขามานั่นแหละ
จริง
ว่าจริงมีแต่พวกกูเนี่ย
<laughs>
จริง
อันนี้ก็จริงอีก
ยิ่งพูดยิ่งดู
ยิ่งพูดพวกกูยิ่งโง่ไปใหญ่เลยว่ะไอ้ฟิล์มเลิกพูดเถอะ
<laughs>
จริงจริง
อ่ะ
ผมเวลไม่อัพสักทีเลย
ฟาร์มต่อ แล้วคอยคิงนี่มันสู้กันด้วยเหรอ
ไอ้ค่ะ ไอ้คาร์บิคอนเวล40ละ
อืมมันโวยวายยังวะ
หืม
รอใส่
กูมีอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ฟาร์มเลยแต่ตอนเนี้ยกูจะเอาอาหาร
เอา เอาแบบว่าเอาประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันวันเนี้ย
กูจะเอาอาหารเนี่ยประเด็นอะ
โห
ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ไงตัวเวล80เลย
อะไรคือท่าบล็อกวะเอาเป็นว่ายกเลิกไปก่อนแล้วค่อยเรียนใหม่
ฮิวฮิวฮิวก่อนอ๋อฮิวหลักกันเออ ใช่มั้งเนี่ยโอเค
ไหนฮิวเรา
โห
กูฮิวมาแล้ว อึ๊บ นี่ไง
นี่ก็นี่ก็ผ่านมานานแสนนานแล้ว
ขึ้นรัว
มีอาหารกินหรือเปล่าถามแค่นั้นแหละ
มีอาหารแล้ว
ๆเหลือๆผมอะ
โหพวกคนรวยไงไล่ของเข้ามาอะไรเงี้ยพวกกู
จริงเฮ้ยจริง
เราเหลือแล้ว
<laughs> อุ้ยอะไรเนี่ย มันโชว์ผมอีกแล้วอะ
ตัวอะไรอ่ะ
รอ
อุ้ยอุ้ยมันโชว์ตัวอะไรไม่รู้อะ
เราขอเดินเดิน ตื้อ
อุ้ย
ซามูไรอะไรอะ
ครับไปเดินดูแถวนี้หน่อยแล้วกันมีอะไรให้ทำมันก็มีพวกฟาร์มอันนี้ ก็แต่ VP ของดีเยอะเนี่ยใครเติมคุ้มนะผมว่า
จริง
ใช่ใช่
ฟาร์มเวลแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวฟาร์มความพิกรแป๊บเดียว40แล้วเนี่ย
ใช่
ถ้ามี EXP แชร์นะโอ้โหแป๊บเดียว
โอ้โห อย่าอันนี้เลยอย่าว่าแบบไวอ่ะ
อุ้ยแฟชั่นยังสวยอะเนี่ยว้าว
สวยจริงแล้วมันมาท้ากูเรื่อยๆหรือว่าเนี่ยเอามามาจะท้าก็ท้ามา
จริง
ปั๊บ
เข้ามา
ปึ๊บ
แต่ประเด็นกูหนีออกจากมันไม่ได้กูหนีออกจากมันไม่ได้จังหวะนี้แหละต้องหนี แล้วมันได้ปลาอะไรมาไม่รู้ด้วยอะ
ไว้ช่องแช็ก ไปเอ้ย
อะ
ปลา ปลาอะไรนะปลาปลาเยโอ้ยคืออะไร
<laughs> ไปโยงย่างไง
อ๋อปลาย่างปลา
เออ
ใช่ไปย่าง
ย่าง
เออ
เฮ้ยมันหิวรัวๆเลยว่า
อืม
ไอ้ยปีกแดงผมมันฮิวตัวเองได้ด้วยวะ
ใช่หรอมันมีน่าจะมีสักท่านึงอะที่มันฮิว
ไม่ได้กดท่านะพี่มันฮิวของมันเองเลย
เท่ว่ะ
รอ
ไม่รู้ทำไม
โอ้
เอ๊ะมันจะมีท่าฮิวหรือเปล่าวะปะเนอะ นี่หรือเปล่าไม่น่าใช่ เปิดดูดเลือดหรือเปล่าออกดูดเลือดหรือเปล่า
เฮ้ย
มันคงใช่อะมั้งบ้า
อ๋ออ๋อ
คนละเกมอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
ไปปลากูมีกองนึงแล้วว่ะเชี่ยรวยจัดเอาไปขายนี่จะได้เงินสักบาทไหมเนี่ยกูว่าคนอื่นรวยกว่าพวกกูนะ
<laughs>
เนาะ
หืมน่าจริงพี่
เออ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้ย ว่าเราฟาร์มมือแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยไม่ต้องอะไรเยอะแยะละเอาเป็นว่าคลิปเนี้ยเราควรพอแล้วดีกว่าอยู่ไหน
จริง
โอเค
เนี่ย
เราอยู่อ๋อตอนนี้ผมฟาร์มอยู่
ใช่
ฟาร์มอะไรอะ
โอเค จบแล้วจบแล้วโอเคมา
เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิป
หืม
ปึ๊บปึ๊บ
นี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง100ไลค์กันด้วยเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็
โยโยโย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ว้า
ชึบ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 
ว จุ๊บเชิบ
ชึบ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 